มารีวิวตัวนาฬิกา Smartwatch นะครับ Smartwatch ที่ เคยมีใช้กันในรถยนต์ทั่วไปนะครับ แทนตัวรีโมทนะครับ อันนี้คือตัวเรือน Smartwatch นะครับ ก็ตอนนี้ใช้ Deepal S05 นะครับ จูนกับตัวนาฬิกาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับนาฬิกาขึ้นมาปุ๊บ เรา ปัดเมนูไป ทางด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีเมนูขึ้นมา ตอนนี้รถล็อกอยู่นะครับ ผมก็จะ unlock นี่นะครับ unlock เรียบร้อย รถก็จะติดนะครับ เราก็จะกดล็อกลองนะครับ นี่นะครับ ก็กดล็อกได้ สามารถเปิดท้ายได้ด้วยนะครับ ก็กด นี่นะฮะ <coughs> ท้ายก็จะเปิดขึ้นมานะครับ ก็สลับกล้องไปด้านหลังนะครับ นะฮะท้ายเปิดอยู่นะเห็นไหมครับ ด้านหน้านะครับ ก็กดปิดท้ายนะครับ ก็ตอนนี้ไม่มีรีโมทอยู่ในรถนะครับ ไม่ได้พกเข้ามานะครับ ก็ใช้นาฬิกาเรือนนี้เลยนะครับผมสั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ ตอนนี้รถล็อกนะครับ ก็สั่งด้วยเสียง Open the door บางทีก็ไม่ทำงาน Open the door เสียงเราต้องชัดนิดนึงนะครับ <coughs> ตอนนี้รถก็ขึ้นมาพร้อมใช้งานนะครับ ก็ สามารถขับรถได้นะครับเดี๋ยวจะใส่เกียร์ให้ดูนะครับ นี่นะฮะเหยียบเบรก นี่นะครับเกียร์ R นะครับ เกียร์ทำงาน ด้านหลังไม่มีอะไรบังนะครับ ผมถอยเลื่อนให้ดูนะครับ ปล่อยเกียร์นะครับ นี่นะฮะ รถถอยหลังไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ผมจะใส่เกียร์เดินหน้านะครับ ครับนี่เกียร์เดินหน้านะครับ รถขยับเห็นไหมฮะ สังเกตด้านข้างนะครับ กับตัวกล้อง ครับโอเค ไม่มีรีโมทนะครับ <coughs> ใช้แต่นาฬิกาเลย สามารถขับรถได้ด้วย โอเคครับ